เขาเอ็กซเรย์สมองและสมองเส้นฝอยแตกแตกเยอะ นอนอย่างเดียวก็
เดินไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้ต้องไถตัวเนี่ยมันคล้ายงูอ่ะโอ้โห
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ท้อ
ลุกไม่ได้จริงๆคืออัมพาตก็คืออัมพาตจริงๆครับ
รู้ไม่ไหวแล้วอาหารเสริมตัวนี้สั่งด่วนเลยนะ ขวดแรกห้าหยดต่อมื้อสี่มื้อได้ห้าวันลุกเองได้ ผมสมควรอ้ายวงครับเป็นพ่อของผู้ป่วย
ผมกิตอ้ายวงครับเป็นผู้ป่วยครับ
เเริ่มต้นที่เป็นความดันทานยาขาดตอนไปวิ่งแก๊ปแบบนี้แหละล้มในห้องพาพาไปโรงพยาบาลไม่ทันเขาเอ็กซเรย์สมองและสมองเส้นฝอยแตกแตกเยอะ อยู่โรงพยาบาลนี่ยังไม่ไม่ไม่ดีนะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแข้งขาอ่อนหมดห้องเข้าห้องน้ำก็โหขี้เยี่ยวราดในห้องน้ำไม่มีแรงที่จะ
ก็คือไม่มีแรงเดินครับข้างนี้ไปหมดเลยครับลุกไม่ได้จริงๆคืออัมพาตก็คืออัมพาตจริงๆครับ
ไม่มีแรงเดิน ก็มาบ้านนี้นอนอย่างเดียวก็
เดินไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้ต้องไถตัวเนี่ยมันคล้ายงูอ่ะโอ้โห
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ท้อสองเดือนเต็มเต็มดูแลเขาอ่ะเออไม่เจอตัวเองไม่รู้รู้ไม่ไหวละอาหารเสริมตัวนี้สั่งด่วนเลยนะ ขวดแรกห้าหยดต่อมื้อสี่มื้อได้ห้าวันลุกเองได้สั่งต่ออีก สองขวดอาการลุกนั่งคุยได้ละ มันเดือนนึงอ่ะก็ลุกได้ละไม่น่าเชื่อ
แต่กลับมาได้ไวขนาดนี้ผมผมกลับมาขับขับขับแก๊ปได้ภายในหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย ผมถือว่ายานี้วิเศษที่ที่สุดแล้วครับ
ลุกขึ้นมาเดินได้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับด้วย
เริ่มมันเดินได้ เดือนยี่ห้าวันยี่ห้าวันปั๊บวิ่งแก๊ปเลยแอบขโมยขี่มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะดีใจอ่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อยากจะฝากให้คนที่ป่วยแบบนี้นะเปิดใจดู
คือตอนนี้ผมผมหายนะมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งเดือนยี่สิบห้าวันผมกินตัวนี้ครับ
สมองแตก
อืม
หรือตีบให้ทานยาตัวนี้นะคะดีที่สุดช่วยหนูเดินได้เป็นเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
อืม
เป็นมาแปดเดือนแล้วค่ะ
จากอาการที่ติดเตียงใช่ไหมคะแล้วตอนนี้คือแล้ว
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีคนจับเดินได้แล้ว
แล้วทานไปกี่ขวดอะคะพี่
สี่ขวดแล้วค่ะ
อืม แล้วปกติ
จากแขนยกไม่ได้ยกได้แล้วค่ะตอนนี้
โอ้โห สุดยอดพี่ฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาหรือประทับใจในเอโดซีบ้างคะ
แต่สมองแตก
อืม
หรือตีบให้ทานยาตัวนี้นะคะดีที่สุดช่วยหนูเดิน
เส้นเลือดในสมองแตกตรงว่าเราเกิดกับเราด้วยโรคโรคแบบนี้
ไม่ใช่
ยานี่ก็ดีนะเขาเคยกินได้สามสี่วันไม่ถึงอาทิตย์แกก็แบบเดินตอนที่แกยังไม่กินแกก็จับราวเดินนะแต่เราต้องประคองขาแกยังอ่อนไงคือขายกแกยกขาไม่ได้ไง
ครับ
พอแกกินตัวนี้แกงอขาขึ้นมาได้ไง
เส้นเลือดในสมองแตกสามเดือนเลยครับ
สามเดือนคือติดเตียงสามเดือน
ครับผมตรงว่าเราเกิดกับเราด้วยโรคโรคแบบ
ตอนที่น้องเป็นแรกๆเนี่ยแม่รู้สึกไง
อ๋อโอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงสารพัดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลิงลุกไม่ได้ไงเดี๋ยวนี้ไปห้องน้ำได้แล้ว
ไปทำงานก็ไม่ได้
อ่าก็หยุดเลยในสามสี่เดือนเนี่ย
โอ้โห
เขาก็แนะนำยาตัวนี้มาให้ก็ลองกินดูประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ
ครับ ครับ
สี่ห้าวันเนี่ยเขาก็บอกลองเดินดูก็จับราวเดินก็ปล่อยก็เดินเลย
จับราวเดินนี่ประมาณประมาณกี่วัน
ประมาณก็อาทิตย์หนึ่งได้มั้ง
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
แล้วน้องก็ไม่ไม่จับไม่จับราวเดินเลย
ไม่จับแล้วถ้ามีอันเนี้ย
ใช้ walker เดินอย่างเดียว
เออเดินในบ้าน
อะไรทำให้น้องรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยทำไมเราเดินได้
มีกำลังใจครับแล้วก็ มียาเอโดซีอย่างที่ช่วยผม
ใช่
ยานี่ก็ดีนะทานแล้วดี เพราะว่าเขาฟื้นตัวเร็ว
เอโดซีดีไหมน้องรัก
ดีครับ